สวัสดีครับ วันนี้มาพบเจอกันอีกแล้วครับ ผมไฟ ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนนะครับ วันนี้มาพร้อมกับน้องปีใหม่นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปีใหม่นะคะโตโยต้านครธนค่ะ
ครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำตัว รีโว่ นะครับ ตัว Prerunner Smart Cab นะครับ เครื่อง 2.4 ตัว NT นะครับ ราคาเท่าไหร่ครับน้องใหม่
724,000 บาทค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะพาชมตัวรถกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างในตัว 2.4 NT ตัวนี้นะครับ ครับหลังจากที่ได้รับชมตัวรถไปแล้วนะครับ ตัวนี้ตัว 2.4 ที่ตัวนี้นะครับ 724,000 บาทนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งมาขึ้นเอ็กนะครับ เดี๋ยวมาพบโปรโมชั่นกับน้องใหม่นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างภายในเดือนนี้นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวปีใหม่จะมาแนะนำแคมเปญนะคะของเดือนนี้นะคะ แคมเปญนะคะ ออกรถง่ายๆ ใช้เงินเพียงแค่ 3,800 บาทนะคะ ย้ำนะคะ 3,800 บาททุกรุ่นนะคะ ภายใต้แคมเปญ1เลยนะคะ ลูกค้าต้องมีสำเนารถนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ครอบครองเกิน 2 ปีค่ะ จะสามารถดาวน์รถ 0% ได้นะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยค่ะ แล้วก็ 2 นะคะ ต้องเป็นพนักงานประจำนะคะ อายุงานเกิน 2 ปีขึ้นไปนะคะ ก็สามารถดาวน์ศูนย์ได้นะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำ ใช้เงินออกรถเพียง 3,800 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกรุ่นค่ะ ส่วนลูกค้าอาชีพอื่นนะคะ ก็สามารถเริ่มต้นดาวน์ได้ตั้งแต่ 5% ขึ้นไปนะคะ หรือลูกค้าท่านใดสนใจไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายก็สามารถทัก มาสอบถามปีใหม่หรือพี่ไฟได้นะคะ เดี๋ยวปีใหม่กับพี่ไฟจะขึ้นเบอร์ให้ใต้ลิงก์นี้นะคะ ถ้ายังไงลูกค้าก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะ ออกรถเพียง 3,800 บาทเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ
วันนี้ก็ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ช่วย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด
ค่ะ
กระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ
วันนี้ขออนุญาต ตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ